ส่วนมากกิเลสมันชอบตามใจ อ่า อ่าชอบตามใจ แต่ธรรมะเป็นเรื่องของการขัดใจข่มใจ นะ อ่าพอขัดใจข่มใจมันก็จะทุกข์อ่ามันก็จะเห็นว่ามันทุกข์เพราะอะไรนั่นแหละเห็นทุกข์ เห็นทุกข์นั่นแหละคือเห็นธรรมอ่าอ่ะ ทุกอย่างเต็มไปไปเป็นไปด้วยทุกข์ ไม่ว่าอยู่ภพไหนก็ทุกข์การเกิดนั่นคือสาเหตุแห่งทุกข์พระพุทธเจ้าพูดอย่างนี้ เห็นไหม เหมือนการเกิดแก่เจ็บตายเนี่ย เราก็เห็นอยู่ในตัวเราเห็นไหม ตอนเกิดมาเราก็เคยเป็นเด็กมาทุกคนเห็นไหมตอนนี้ก็เป็นคนแก่ อ่ะต่อไปก็เป็นคนตายถึงเราจะยอมรับไม่ยอมรับมันก็แก่มันก็เจ็บมันก็ป่วยมันก็ตายอยู่ ให้เห็นอยู่ต่อหน้าต่อตา อ่ะ เพราะฉะนั้นสัจธรรมนี้เป็นของจริงเนาะเรียกว่าสัจจะเป็นอันเดียว เนาะ อ่า เนี่ยทางธรรมมันเป็นอย่างนี้อยู่ปัจจุบันแต่ แต่ทางโลกเนี่ยมันอยู่ด้วยอนาคตอยู่ด้วยความหวัง เห็นไหมอยู่กับวันพรุ่งนี้อ่า เรียกว่าโลกอยู่กับอดีตกับอนาคตไม่ค่อยอยู่ปัจจุบันอยู่กับความคิดปรุงแต่งต่างๆนานา เห็นไหม อยู่กับความคาดหวังอยู่กับความสงสัย อ่าเห็นไหม นี่เรียกว่าโลก ส่วนธรรมเนี่ยอยู่กับความเป็นจริงยอมรับความเป็นจริงตามรู้ตามเห็นตามความเป็นจริงที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน ฮะ เรียกว่าธรรมะ เออ มันทุกข์ก็รู้อ่าเห็นไหมมันไม่ทุกข์ก็รู้เห็นไหมมันเฉยๆอยู่ก็รู้นี่นี่นี่ตามรู้ตามดูเห็นไหม อ่าเพราะฉะนั้น ผู้มาประพฤติปฏิบัติเนาะ อ่าผู้มุ่งหวังแห่งความดับทุกข์ก็ต้องเข้าหาทุกข์รู้แจ้งในเหตุของทุกข์นั้นๆนะ อ่า มันถึงจะเรียกว่าอ่านักปฏิบัติธรรมผู้ ถ้าใครอยากพ้นทุกข์และอยากสบายมันคงเป็นไปไม่ได้หรอก นะ ทุกที่สุดจนสุดทุกข์จึงพ้นทุกข์หลวงตาพูดอยู่ตลอดเนาะ อ่าตลอดเวลา อ่าที่เดินตามรอยพระพุทธเจ้าหรือนำว่าปฏิบัติธรรมนำเอาพระธรรมคำสอน ทุกอย่างเต็มไปด้วยทุกข์ ในหนทางนั้นระทมตมตอม ระทมขมขื่น รันทดหดหู่อ่า อยู่ตลอดเวลาเพราะเราเห็นในโลกนี้โลกไหนก็เต็มไปด้วยทุกข์นะ อ่านะ เพราะอยู่ในความไม่แน่นอนเราอยู่กับอนาคตคืออยู่กับสิ่งที่ไม่แน่นอนเรียกว่าอยู่ในความเป็นอนิจจังเนาะ เพราะฉะนั้น เนาะ ไม่ว่าเวลาไหนจะออกพรรษาหน้าไหนเราก็อย่าลืม นะอย่าลืมองค์ อย่าลืมตัวเองเฝ้ากำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกเนาะ ส่วนคนอื่นจะไปรู้อะไรก็ช่างเขาเถอะเราต้องรู้รู้สึกตัว นะ อย่าปล่อยให้ไปเพ่นพ่านข้างนอก อย่าปล่อยให้มันไหลไปตามสัญญาอารมณ์เนาะดึงมันมัดมันไว้กับลมหายใจเข้าหายใจออกนี่เรียกว่าอานาปานสติกรรมฐาน เนาะ ส่วนอย่างอื่นอ่ะไม่สนใจละเนาะนะ สนใจแต่ลมหายใจเข้าหายใจออกนี่เรียกว่า เป็นอยู่โดยชอบเนาะ